สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเตรียมตัวสอบ HSK ระดับที่ 1 กับ新汉语水平考试 เตรียมตัวอย่างไรสำหรับมือใหม่หัดเริ่มเรียนภาษาจีนกันครับ โดยต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า HSK เนี่ยนะครับ ย่อมาจาก汉语水平考试 เป็นมาตรฐานในการสอบเพื่อวัดความสามารถในการใช้ทักษะภาษาจีนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียน มีตั้งแต่ระดับ 1 ถึง 6 ครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดในระดับที่ 1 โดยที่เขาจะต้องการวัดความสามารถในการใช้คำศัพท์และประโยคง่ายๆ ในการใช้เบื้องต้น พร้อมกับมีพื้นฐานในการเรียนภาษาจีนในระดับต่อไปได้ โดยในข้อสอบนะครับจะประกอบทั้งหมด 150 คำ โดยในข้อสอบจะมีทักษะการฟัง 20 ข้อ ทักษะการอ่าน 20 ข้อ ให้เวลาการทำ 40 นาที รวมทั้งหมด 40 ข้อครับ โดยในการฟังนะครับจะแบ่งออกทั้งหมด 4 ส่วน มีทั้งหมด 20 ข้อ แต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีความคล้ายกันนะครับ คือให้เราเนี่ยวัดว่าฟังเข้าใจหรือเปล่า อย่างเช่นนะครับ ข้อสอบเนี่ยเขาก็จะให้รูปมาครับ แล้วเขาจะให้เราฟังว่าคำพูดที่เขาพูดมาเนี่ยคือคำศัพท์คำไหน อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเขาจะพูดคำว่า ชู เพื่อนๆคิดว่าข้อไหนครับ หรือว่าในส่วนของข้างล่างนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเลือกครับ ว่าประโยคสนทนานั้นคู่กับรูปในภาพใด อย่างเช่น ในประโยคคำนี้ครับ เขาถามว่า ผู้หญิงพูดว่า你好 ผู้ชายตอบกลับว่า你好很高兴认识你 เราก็จะต้องเลือกรูป C ที่กำลังทำความรู้จักกันระหว่างผู้ชายและผู้หญิงครับ ส่วนในการอ่านนะครับ ก็จะแบ่งออกทั้งหมด 4 ส่วนเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ในส่วนนี้ครับ เราลองอ่านดูแล้วมันถูกกับข้อรูปไหน ก็ใส่ลงไป ยกตัวอย่างในตรงนี้นะครับ เขาก็จะพูดว่า我很喜欢这本书 ฉันชอบหนังสือเล่มนี้มาก น่าจะเป็นรูปไหนครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะวัดว่าเราสามารถเติมคำในช่องว่างได้ถูกต้องตามคำศัพท์หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นด้านล่างนี้นะครับ นั่นก็คือ你叫什么จุดจุดจุด เราก็จะต้องเลือกตอบเป็นคำว่า名字นั่นเองครับ โดยนอกจากนี้แล้วนะครับ แนะนำไว้ทุกคนเนี่ยจำศัพท์ระดับ HSK ระดับที่ 1 ไว้ครับ 150 ตัวเท่านั้น เช่นคำว่า你好你好แปลว่าสวัสดี ใช้สำหรับการทักทาย เช่น你好我叫李 สวัสดี ฉันชื่อหลี่谢谢谢谢ขอบคุณ แสดงความขอบคุณ เช่น谢谢你的帮助ขอบคุณที่ช่วยเหลือ对不起对不起ขอโทษสำหรับการใช้ขอโทษ เช่น对不起我来晚了ขอโทษ ฉันมาสาย ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนเตรียมตัวก่อนสอบไม่ว่า